อุ้ยลืมเปิด BGM
<clears throat>
ได้โปรดช่วยทักทายแบบเป็นคนใหม่ได้ไหมปูเป้
ก็พี่ทำเสียงก่อนนะ <chuckles>
เอามันเป็นการทักทายประจำช่องของฉันมันต้องบูเป้
อ๋อ
แบบนี้แหละเข้าใจปะ
อ๋ออาบาอาบูเบ
บูเบ้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทีเรนา Ashyra กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าเราพกน้องมาด้วยพกน้องมาด้วยเหรอเนี่ยพกน้องมาด้วยเหรอเนี่ย
ในที่สุดในที่สุดหนูก็ได้เป็นน้องแล้วเพราะว่าหนูไปช่องอื่นเป็นพี่มาตลอด
ในที่สุด เรียกพี่ได้ไหมเดี๋ยวฉันเป็นน้องให้เธอก็ได้นะพี่ไมอาคะ เฮ้ยทำไมเงียบกันนะ หันไปทางไหนหันมามองกันเด็ก แหนเธอกับฉันก็ไม่ได้
อยากเอากระบองตีเลย
ไม่เธอกับฉันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกค่ะคุณไมอา
เยอะค่ะเยอะค่ะอย่ามาพูด
ไม่ เยอะค่ะไม่เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
นิดเดียวเองค่ะอย่ามาโม้ค่ะ
เยอะค่ะ เยอะค่ะ
ไม่ค่ะเกินค่ะเกินเบอร์มากค่ะ
เยอะค่ะ
เธอเป็นรองแค่ฉันนิดเดียวค่ะ
คุณอย่ามาใกล้ใกล้เฉียดใกล้ฉันมาเป็นเนียนให้ฉันเท่าเท่าคุณไม่
<laughs> ไม่ค่ะคุณเท่าฉันค่ะคุณห่างกับฉันไม่กี่ปีเองค่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ยี่
อะไร
แอชี่
ว่าไงน้องไมอา ฮะ
เยอะอยู่นะครับ
ไม่เยอะ ใช้นิ้วอยู่ไม่กี่นิ้ว
เยอะ พี่ไม่ต้องหาพวกพี่ไปอยู่นู่นพวกพี่เฟียพี่อารินพี่วีนพี่อยู่ <giggles>
เฮ้ยนี่แกกำลังจะบอกว่าทุกคนแก่เหรอโหไม่
ไม่ใช่แล้วพี่กำลังจะบอกว่าตัวเองแก่เหรอ
โห ฉันเปล่าฉันไม่ได้บอกว่าฉันแก่แล้วแค่จะบอกว่าฉันกับเธอก็ใกล้ๆกันนิดเดียวเอง
ไม่ใกล้อ่ะ
อันนี้คือเรามาเปิดบัญชีหนังหมากับคนดูหรือว่าเรามาเปิดกันเองนะ
โห เราก็เปิดกันเองก่อนที่จะเปิดกับคนอื่นอ่ะ
อ๋อ เป็นตัวอย่างให้กับแชทดูใช่ไหมว่า
ใช่
การแบบว่าเปิดบัญชีหนังหมามันเป็นจังใสมันเป็นจังซี่เด้ทุกคน
ถูก
เอาเป็นว่าอย่าไปสนใจเด็กนี่เลยนะคะเราไปดู สมุดหนังหมาของเรากันเลยดีกว่าทุกคนมานี่เรามีคำโปรยด้วยว่าบัญชีหนังหมาเนื่องจากสองสาวโคตรโหดโคตรอันตรายของเราได้มีเรื่องบาดหมางกับผู้คนไปทั่วทุกสารทิศอ้าวคนเอ๊ะ
ฮะ
ฉันพวกฉันเหรอดีแต่คนพวกนั้นหารู้ไหมว่าเหล่าสาวๆได้จดชื่อพวกเขาเข้าบัญชีหนังหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้จึงได้เวลาคิดบัญชีเหล่าผู้คนที่มาทำให้สองสาวต้องเจ็บช้ำน้ำใจจะมีเรื่องวงเล็บสมมุติอะไรบ้างไปดูกัน งั้นสำหรับบาดแผลที่หนึ่งในวันนี้นะคะเช้าที่สดใสนะคะแอชี่เดินออกมาที่สวนนะคะเพื่อจะรดน้ำแตงกวาที่เธอปลูกเอาไว้อย่างทุกวันแต่วันนี้มันกลับไม่เหมือนเดิมเพราะแตงกวาในสวนนั้นหายไปหมดสืบสาวราวเรื่องไปจนเจอว่าที่แท้ก็เป็นเดเบลุนนี่เองที่แอบย่องมาเอาแตงกวาของเธอไปเปิดขายในตลาดเถื่อนแอชี่เจ้าแค้นเคืองโกโทฉันใหญ่ เอ้ยเจ็บมีเอ้ยเลยนะเอ้ยเจ็บแค้นสุดๆเลยคราวนี้แอชี่จะมีวิธีการแก้แค้นเดเบลุนอย่างไรนะ
เขาแอบขโมยแตงกวาพี่ไปเหรอ
แกกล้าดีนะแบบ
เป็นคนไม่ดีเลยจริงๆไม่เหมือนมายเลยไม่เคยขโมยอะไรใครของพี่ไปเลยใช้ทุกไลฟ์จริง
เออ เออ เหมือนกันนะพี่ก็ไม่เคยขโมยอะไรของใครเลยแอชี่ได้ลงในเล็กก็คือไม่เคยเดินไปหยิบของอะไรในห้องของน้องๆแต่ละคนมาขายเลยเว้ย
ๆอ๋อเอออันนี้ก็ถูก
คือคน ถูกคนเรามันต้องแบบสุจริตปะวะเฮ้ยพอเธอพูดถึงเรื่องนี้ขอเล่าก่อนแบบว่าไปจัดการไอเดียวได้ปะ
ใช่ ได้
เนี่ยแบบสมตำแหน่งที่ว่าแบบว่ารางวัลพูดไปเรื่อยยอดเยี่ยมประจำปี ก็คือมีเรื่องแทรกทุกครั้งนะคะเธอมันต้องเล่ามันเกี่ยวกับการขโมยนี่แหละ
โอเคโอเค
วันนี้ หลานพี่จำได้ไหมไอ้ตัวเล็กอนุบาล4 ขวบ4 ขวบ เดินหน้าดองมาเลยแล้วก็แบบว่า
อืม
อาชีอาชี หนูอยากกับแคชีนะแล้วก็นี่ฮะอะไรนะลูกคือนางพูดไม่ชัดเธอก็รู้ใช่ไหม
เออ
แล้วพ่อพี่ก็แปลอีกทีว่าหลานบอกว่าหนูอยากไป KFC เอออยากกิน KFC อ่ะนี่ก็เลยบอกว่าเออหนูมีตังค์เหรอ
อืม
ไม่มีอ่ะเอาไงดีนะ เออและนี่ก็แบบว่าแล้วแบบเอาแล้วหนูมีตังค์แล้วหนูไปขอใครขอปู่ได้ไหมเลยก็เดินไปปู่ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยปู่ก็บอกว่าปู่ไม่มีอ่ะรู้ไหมหลานฉันตอบว่าอะไร
เราว่าไง
เครียดจังเครียดเครียด มึงเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เธอแกหลานฉันบอกว่าเครียดคือมันไม่ได้เครียดธรรมดามันเอามือจับหัวหน้าผากมันอะแล้วก็แบบเครียดด้วยเสียงแบบไม่ชัดอะเครียด เครียดไม่มีตังค์เลยเครียดเธอมันน่ารักมากก็คือฉันกับพ่อกันก็ขำว่าเอ้ยแกเด็กตัวแค่นี้แล้วแบบมันเอามือก่ายหน้าผากแล้วก็บอกว่าเครียดเพราะว่ามันไม่มีตังค์เว้ย เออและนี่ก็เลยแบบว่าอะแกล้งโยนโยนแบบว่า อ่ะงั้นหนูแบบว่าหนูไปขโมยตังค์ย่าได้ไหม โอ๊ยแล้วนี่ก็ถามว่าแล้วบอกว่าแล้ว เออแล้วหลานฉันก็แบบหันมามองแล้วก็บอกว่าได้เหรอหมายถึงว่าขโมยได้เหรอนี่ก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยไม่ได้ลูกไปขโมยไม่ได้ปู่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันและจากนั้นหลานก็แล้วแบบเอ๊ะไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะแล้วก็เปิดมหากาพย์การถามอีกครั้งก็คือแกช่วงนี้หลานฉันทำเก่งมากถามทุกคำถามที่มันมีบนโลกใบเนี้ย
กำลังอยู่ในช่วงวัยที่แบบชอบตั้งคำถามแบบเปล่า
เออคือแกตั้งจริงๆตั้งทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบอะอารมณ์แบบทำไมอะ
ใช่ไหม เราอยากรู้อยากเห็น
อาชีพทำไรอะ แล้ววันนี้นางก็เข้ามาในห้องฉันเว้ยกำลังเซตไลท์เลยกำลังเตรียมเลยรอเธอมาตอนนั้นยังไม่ได้เข้าไปในห้องก็วิ่งมาเกาะขอบเก้าอี้
อืม อืม
อาชีพทำไรอะทำไรอะทำไมอะตัวอะไรอะทำทำไมอะก็ทำงานไงลูก
พี่เคยคิดไหมว่านั่นคือพี่ตอนเด็ก
อ่ะ ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันพูดมากขนาดนั้นเลยเหรอวะแกใช่ปะ
<chuckles> ไม่ใช่มันเป็นวัยแบบเด็กกำลังตั้งคำถามไงกำลังพูดมาก
เออ คำถามว่า ใช่แล้วแบบท่าทางมันตลกทุกเวจริงๆเลยพอไม่ได้คำตอบมันก็จะแบบเครียด
ใช่เห็นอะไรก็สงสัย
เครียด
<laughs>
มันลงมือจับแล้วค่ะเราเครียดมันเครียดอะไรขนาดนั้นละลูก
นึกภาพออกนึกภาพออก <chuckles>
เออ มันเครียดเนาะมันเครียดเนาะเอาว่าก็นั่นแหละนี่คือหลานของฉันนะคะเกี่ยวกับการขโมยพอดีก็สอนไปแล้วแหละว่าขโมยไม่ได้นะคะก็รอแล้วกันเออน่ารักเนาะเออติงตอง
น่ารัก
หลานติงตองมาก
เออเกือบไปแล้ว
มาเนี่ยออกนอกเรื่องไปนานแล้วเรามาโฟกัสกันที่บาดแผลที่หนึ่งกันก่อน อันดับแรกน้องเดลนะคะได้ทำการขโมยแตงของฉันไป แน่นอนว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะไมอาต้องโดน
อืม เด็กดื้อก็ต้องโดนไม้ที่ถืออยู่
ทุบนะถูกต้องนะคะการในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกกำลังเท่านั้นคือทางออกไม่ใช่นะคะไม่ห้ามเลยหรือไงอ่ะ
อืมใช่ ใช่สิใช่ใช่
เฮ้ยไม่ห้ามเลยเหรอ
อย่างคือเด็กเด็กนั่นมันแปลคำบนนี้ <chuckles>
อะไรอะไร เอ้ยถูกแต่ไอเดลมันกินแตงกวาป่ะแกมันไม่กินนี่ใช่ไหมมันกินหรือมันไม่กินวะ
<chuckles> ไม่กินมันอาจจะมัน <chuckles> พี่หนูขำแชทหนึ่งว่าเขาบอกว่า
อะไรอ่ะ
เรื่องนี้ไม่น่าเป็นความจริงนะคะเพราะว่าเดลไม่น่าขโมยแตงกวาเดลน่าจะขโมยทุเรียน
<laughs>
ไม่น่านะ
เอออย่าว่าแต่เดียวเลยฉันก็ขโมย เธอรู้ไหมว่าเอาจริงๆอ่ะคนที่ชอบทุเรียนอีกคนนึงที่ไม่ต่างกับไอเดียวอ่ะคือฉันนะเว้ย
<chuckles>
พี่ชอบหนักมากเลยเว้ยโอ้โหเนี่ยพูดถึงทุเรียนนี้ถ้าเกิดมีอะไรกินทุเรียนโชว์ได้ก็จะทำแล้ว
อืม หนูก็ชอบพี่เหมือนกัน
พี่ก็ชอบตัวเองเหมือนกันเว้ยขอบคุณมากมันก็เอาเป็นว่า เออเออเออไปเออไปอย่าเพิ่งเอาของที่ถือในมือมาทุบหัวพี่เข้าใจไหมเราจะต้องสามัคคีกันอีกนานแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าโดนเดียวมาขโมยแตงในสวนเนี่ยไปขายเนี่ยถ้าเกิดตอบแบบปั่นๆก็คือฉันจะจับเดวก็คือต้องฉันจะจัดเตียงเก้าอี้ตั้งไว้กลางสวนแตงกวาจะเอาเดวมามัดไว้ตรงนั้นแล้วเชือกมัดไว้นะทุกคนนะแล้วก็ให้เดวนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งคืนพร้อมกับมีฉันนั่งอยู่ตรงข้ามแล้วก็ถือเครื่องจับโกหกเอาไว้แล้วก็ถามว่า
อืม ใช่ค่ะ ยังไม่จบกับเครื่องจับ
พี่ รักเดล ถูกพี่รักเดลเดลรักพี่ไหมพี่รักเดลเดลรักพี่ไหมแล้วก็จะถามแบบนี้ทั้งคืนแล้วก็ให้เดลเฝ้าอยู่ที่สวนแตงกวานั้นจนกว่าแตงกวารสใหม่มันจะงอกออกมาให้มันเป็นหุ่นไล่กาแทนเวลาแบบมีนกจะมากินผลผลิตมันจะได้ไล่ให้ได้แล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันให้น้องซึมซับไปในสมองว่า
<chuckles>
พี่รักเดลไหม พี่รักเดลเออ
ตืด ตืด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 
ถูก ถูกนี่แหละคือเป็นวิธีการลงโทษเดลที่ทรมานที่สุดใช่แล้วก็ทุกวันของเดลอาหารเช้าก็คือแตงกวาเพราะมันไม่ชอบกินแตงกวาซึ่งแตงกวาแกใส่ปากมันแล้วก็นี่อาหารเช้าของแกกินไปซะไอเด็กบ้าอะไรเงี้ย
<chuckles> ที่น้องชอบน้องชอบแตงกวา
จริงแต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งโดนใจพี่มากตัวจะพ้นต้นแตงกวาเหรอ
ใช่ไหม ไหม เราก็ต่อไงต่อลังส้มขึ้นไปแล้วก็มัดกับไม้อีกทีไงทุกคนเราใช้ลังส้มของเขาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลังแตงกวา
นึกภาพตามแล้วแย่มากเลย นึกภาพตามแล้วแบบจะบ้าเลย นึกภาพตามแบบไอเดียวที่แบบว่าปีนไปบนข้างบนไม่ถึงเลยแล้วกล่องส้มมาอย่างเงี้ยเธอเอาจริงไหมใหม่อันนี้แบบไม่ได้บูลลี่นะเว้ยแกลองคิดดูดีเห็นแล้วมันอดมันคันมือแล้วแบบนึกภาพไอเดียวยืนอยู่บนลังส้มไว้หลับตาเว้ยแกจะอดใจไว้แบบไม่เดินไปเตะ ลังส้มออกได้เหรอ คือแบบอยากเห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวอยากขัดขาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้เดวล้มมาในมือเราอย่างเงี้ยโรแมนติกโรแมนติกเอออารมณ์แบบยีตัวดื้อเธอมายืนต่อลังส้มทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไอตัวดื้ออะไรโอ้ยก็เอาอันนี้ไปใช้กับคนอื่นเนาะ
ไม่ เอาใครจะเอาไปเช็คกับคนอื่นบ้าเหรอตัวดุงดื้ออะไรดื้อ
เออยายตัวดื้อใช่ตัวดื้อ
เฮ้ยดูสิ งั้นต่อไปเราไปดูบาดแผลที่สองของเราในวันนี้สิโซ
อืม
ไมอานักล่อลวงสาวสวยที่มีหน้าตาเป็นอาวุธในทางที่ดีนี่ จะคอยโปรยเสน่ห์ยั่วยวนสุดเซ็กซี่ที่ทำให้ชายหนุ่มคนใดก็ตามที่พบเจอหลงไหลเธอไปตามๆกันในดึกคืนหนึ่งเธอก็ออกล่าเหยื่อตามปกติแต่แปลกแท้ทำไมคืนนี้คนน้อยผิดปกติเธอเดินหาสาเหตุจนไปเจอต้นตอ นั่นมัน เอมิจังเพราะสาวน้อย robot สุดคาวาอี้คนนี้นี่เองที่มาตัดหน้าใช้ความน่ารักสุดบ้องเบลของเธอขโมยใจชายหนุ่มไปก่อนฉัน หมายแสนแค้นเลยจะหาวิธีกำจัดเอมี่ไปให้พ้นๆหมายจะทำยังไงคะ
ลักพาตัวเอมี่ไปอยู่ด้วยกันค่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะหมายแป๊บหนึ่งนะ
หืม
ตูตูตูตีตูตูตู
หาไก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะตอนนี้ บ้านพักที่หลังภูเขาอะนะคะใช่ค่ะที่ไกลๆนั่นนะคะใช่ค่ะพอดีว่ามีคนน่ากลัวอยู่คนนึงเขาวางแผนจะลักพาตัว น้องฉันนะคะ
น้องอาจจะมาด้วยตัวตีก็ได้เอมี่จังอาจจะแบบว่า
อ่า อ่า
หนูจะไปอยู่กับพี่ไม้แล้วน้องก็อาจจะมีแน่แน่เออหนูพูด
อ่า อ่า เดี๋ยวมาใช่ไหมคะโอเคค่ะโดนแน่ไม่เออมาได้เลยค่ะตอนนี้เขาอยู่ที่ห้องฉันฉันจะจับตัวเขาไว้นะคะรบกวนด้วยนะคะคุณตำรวจนะคะตุ๊ด
ว้า ไหนไหนจับมาจับอาจับอาจับอาจับหนูสิ อาจับหนูเลย
ได้อยากโดนตำรวจจับเหรออยากโดนตำรวจจับเหรอ
มัดหนูเลย ใช่หนูมัดหนูเลยมัดหน
แป๊บแป๊บเลยแป๊บเลย
ู มัดหนูตีหนูเคี่ยนหนูเลย อะไรเฟิร์สอะไรเฟิร์สอะไร พี่ฟังตำรวจคนนั้นรู้เรื่องด้วยเหรอตำรวจคนนั้นน่าจะแบบตอบกลับมาว่าแบ๊ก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  เฮ้ยอะไรพี่อย่าเรียกมันมา
อะไรเรียกอะไรไม่ได้เรียกแค่แบบว่าเดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ยคุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะพอดีว่ามีโจรจะลักพาตัวเอมี่จังนะคะน่ากลัวมาก
ไม่คุณตำรวจ คุณตำรวจต้องฟังความตั้งแต่ต้นก่อนคุณตำรวจ
ได้ว่ามา
คุณตำรวจคะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือหนูเนี่ยทำอาชีพสุจริตในการที่จะแบบ
ฉุดจริตเลยนะ
ทำสุจริตจริงๆค่ะสุจริตไม่เคยเป็นมิตรมาก่อนนะคะในการที่แบบว่าหนูอะก็ทำงานของหนูปกติแล้วทีเนี้ย เผอิญ มีชายคนหนึ่งนามว่าฮันนี่เดินผ่านมา แล้วหนูก็แบบสบตาต้องใจเขามากอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะแล้วก็มีสาวคนหนึ่งที่เป็น
อ๋อ
robot ที่แบบว่าเขาชื่อเอมี่จังเขาก็เดินตัดหน้าไว้ด้วยอีกคนนึงก็เฮ้ยคนนี้ก็น่ารักจังเลยค่ะทีนี้เอมี่จังกำลังจะโดนพี่ฮันนี่
ไว้ฟังกว่าพี่ปอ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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฟังก่อนฟังก่อน
ยังไม่จบเลย
เอมี่จังกำลังจะโดนพี่ฮันนี่คนนั้นน่ะ
อ่า
ลักพาตัว
อ่
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าช่วยเหลือด้วยการพาเอมี่จังไปพักฟื้นที่บ้านเพราะเราเป็นหญิงหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงไงช่วยเหลือกัน
า อ่า
อ๋อ
จริงๆแล้วฮันนี่ต่างหากที่จะเป็นคนลักพาตัวเอมี่จัง
เฮ้ย ไม่ได้แล้วพวกฮันนี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
จริง จริง
จริงนะจริงนะเฮ้ยอันนี้จริงเปล่าพี่ไอที่
เอาไม่จริงไม่จริงที่จริงคนที่จะลักพาตัวเองพี่จังมีแค่ไม้คนเดียว
เดลจะเชื่อป้าแก่ๆที่แบบว่า
โอ้โห แป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะขอโทษโทษเลยขอใช้ค้อนเลยได้ไหมคะอยากถ่ายแล้วอะ
หนูว่าหนูเชื่อป้าแก่ๆเพราะ
เอาไง
โอ้โห
ว่า ป้าแก่ๆไม่ค่อยทันคนตามโลกตามเทคโนโลยีไม่ทันแล้วแบบ
ไม่เสีย ไอ้ ทำไมพูด
น่าจะโกหกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วดูจากที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยเนียน
เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่นหนูขอเลือกเชื่อป้าแก่ๆแล้วกันที่มาเราต้องไปคุยกันที่สอนอหน่อยนะคะ
ไม่ได้เสีย ทำไมไม่ดีใจวะ ทำไมจะไม่ดีใจอะ ไอเด็กนี่
พี่เรียกมาผิดคนแล้ว
ไอตำรวจนี่สมแล้วเดียวเดียวเดียวไม่รู้ใช่ไหมว่าบาดแผลแรกตัวเองโดนอะไรไปไปย้อนดูคลิปย้อนหลังนะเว้ย
เออ
เย้
นั่นแหละ
เดล
หลังจากนี้แกจะเป็นแบบนั้น
เขาบูลลี่เดลด้วยเดลค่ะไม่พี่มีเรื่องจะฟ้องเขาบอกว่าเขา
เฮ้ย
อ่ะฟ้องมา
เขาจะเตะลังส้มเดล เขาจะเอาเดลไปเป็นหุ่นไล่กาในไร่สวนแตงกวาเขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าเดลน่าจะสูงไม่ถึงไม่เห็นยอดแน่เลยก็เลยจะเอาลังส้มมาให้ต่อแล้วก็เตะลังส้มทิ้งไปซะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้เดลทรมานอยู่ในไร่แตงกวาแล้วก็จะป้อนแตงกวาเช้ากลางวันเย็นด้วยเดล
เดียว เดียวเดียวจะเชื่อใครระหว่างไมอา
เฮ้ย
มันก็ไม่แก่ขนาดมันก็แก่แหละไมอาแก่ๆกับพี่สาวสุดสวยคนเนี้ยเธอจะเชื่อใคร
แต่พี่อายุมากกว่าพี่ไม้นะ
เฮ้ยหรือเสีย
<laughs>
อายุมันก็เป็นแค่ตัวเลขเว้ยเชื่อ
หนูจะเชื่อ คือถึงพี่จะเป็นพี่แก่ๆแต่พี่โกหกไม่เคยเนียนเลยเพราะงั้นหนูเชื่อพี่ใหม่
เออ เอา
เพราะเมื่อกี้พี่ไม่เนียน
อืมอืม
อ่าอืม
ชีวิตรู้ดีนะเนี่ย
จริงนะพี่เราไปคุยกันที่สอนอนะครับหนูเปล่ารู้ดีแต่พี่ไม่เคยเนียนเลยพี่
เออ หรือสิ ไอเด็กนี่เดี๋ยวเดินไปเตะตัดดังส้ม
อืม นี่นะครับบาดแผลที่สามนะครับไม่เคยเนียนนะครับทำอะไรก็ไม่เคยเนียน
เออเดี๋ยวแป๊บนึงขอไลน์นะพ่อกับขอไลน์ตีเดียวอีกไลน์นึงได้ไหมคะหนูชอบจังเลยเนี่ย
อ่า <laughs>
เออเอาล่ะเดี๋ยวไหนๆก่อนไปเอาไปแล้ว
เราไม่มีการ
เออไม่มีการอะไร
ถ้าหลงล่ำลา
ล่ำลาแล้วเข้าไปแล้วคุณตำรวจน่าจะรีบไปสอนอนะคะเดี๋ยวไปเขียนสำนวนไม่ทันนะคะเออ